สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับ
เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการต่างๆเพื่อท่านได้เลือกบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ
ผมบูมครับ
ผมมิโซครับ
พี่โอวันนี้เรามาทำอะไรแถวแจ้งวัฒนะกันครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Software Park นะบูม
ครับผม
ซึ่งข้างหลังเราเนี่ยก็เป็นเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
อ่า แดงๆนี่เลย
ใช่ที่พาบูมมาที่นี่เพราะตรงนี้เป็นศูนย์กลางอารยธรรมของคนย่านแจ้งวัฒนะไปแล้ว
อ่าแน่นอนเลยครับเซ็นทรัลอยู่ตรงไหนนี่นะอืม
ใช่ว่า ใช่ แถวนี้จะมีโครงการคอนโดมิเนียมเกิดขึ้นเกาะในโซนนี้มากมายบูม
ครับผม
ซึ่งโครงการแรกที่พี่จะพาท่านผู้ชมและบูมไปดูเนี่ยเป็นโครงการเล็กๆชื่อ deZone
ครับ ครับผม
อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะยี่สิบสาม
อ๋อ ก็คือซอยที่อยู่เลย Software Park ไปอีกหน่อยนึงเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่บูมเดี๋ยวเราไปดูโครงการกันเลยไหม
ไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการคิดเรื่องอยู่ครับ สัปดาห์นี้เราไปย่านแจ้งวัฒนะกันบ้างกับโครงการ deZone แจ้งวัฒนะครับ โครงการนี้เป็นคอนโด low-rise แปด ชั้น ตั้งอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นซอยที่อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเลยครับ การไปโครงการนะครับ ถ้าเราขับรถเส้นแจ้งวัฒนะมาก็มากลับรถตรงจุดกลับรถที่เลยเซ็นทรัลไปหน่อย แล้วก็วิ่งย้อนกลับมาเข้าซอย ยี่สิบสาม ที่อยู่เลยอาคาร Software Park ไปครับ ขับรถเข้าไปสุดซอยจะเจอโครงการอยู่ขวามือครับ แต่ตัวสำนักงานขายจะอยู่กลางๆซอยหน่อย ซึ่งตอนนี้พี่โอรออยู่ที่นี่แล้วเราเข้าไปดูโครงการกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานขายแล้วนะบูม
ครับผม
ซึ่งในสำนักงานขายเนี่ยเขามีตัวโมเดลโครงการให้ดูด้วย
ครับ
ซึ่งก็ดีเลยพี่จะได้อธิบายภาพรวมโครงการให้ดูก่อน
อ่า
ตัวโครงการเนี่ยอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะยี่สิบสามนะ
ครับผม
ตรงเข้ามาเนี่ยสุดซอยพอดี ตัวตึกของโครงการเนี่ยตั้งอยู่ที่หัวมุม พอดีเลย
อ๋อ ครับ
จากตรงนี้ไปถึงปากซอยและทางมันประมาณสามร้อยเมตร
ครับ
ซึ่งก็พอจะเดินออกไปได้นะ เวลาเรานั่งแท็กซี่มาหรือมีคนมาส่งเราจะเข้าตรงนี้เข้าตัวโครงการตรงนี้เป็น
ครับ เป็นจุด drop off
ใช่แล้วก็เป็นประตูทางเข้าอาคาร
ครับ
แต่ถ้าเราขับรถมาเราต้องเลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็ขับรถเข้าอาคารด้านนี้
อ่า เลี้ยวเข้าไปที่จอดรถ
ใช่ก็จะจอดรถข้างใต้อาคารซึ่งจอดได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ด้านหน้านี่ก็พอจอดได้นะก็จะเป็นช่องจอดอยู่แบบนี้เหมือนกัน
ครับผม
ส่วน Facility ของโครงการนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำยาว สิบสอง เมตรอยู่ด้านหน้าโครงการ
ครับ
ที่ที่พื้นดินนะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะจัดเป็นสวนมี jogging track วิ่งวนอยู่ข้างบน
อ่าอยู่ที่ดาดฟ้า
มานั่งเล่นมาชมสวนมาวิ่งออกกำลังกงออกกำลังกายที่ข้างบนนี้ได้
ครับผม
โครงการนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ยูนิต เป็นโครงการขนาดไม่ใหญ่ เพราะฉะนั้น Facility เขาก็จะมีให้ประมาณนี้
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่าไป
อ่าไปเลยพี่โอ
ห้องตัวอย่างในสำนักงานขายเนี่ยเขามีอยู่ สาม ห้อง สามแบบนะ
ครับ
ก็ครบเลยเพราะว่าที่โครงการนี้ก็มีห้องขายอยู่แค่ สาม แบบเหมือนกัน
อ่า
ตัวห้องเนี่ยก็จะมีห้อง ยี่สิบหก ตารางเมตร เป็น one bedroom
ครับ
ห้อง สามสิบสอง ตารางเมตร one bedroom เหมือนกัน
ครับผม
แล้วที่พี่จะพาไปดูเป็นห้อง one bedroom สามสิบหก ตารางเมตร
อืมมีให้ดูครบทุกแบบเลยเนอะ
ใช่ มาเราเข้ามาดูห้องกันเลย ห้องตัวอย่าง
อ่า
สามสิบหก ตารางเมตร one bedroom ห้องนี้เขาขายแบบ fully furnished คือให้เฟอร์นิเจอร์ครบนะบูม
ครับผม
เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นส่วนของ living area ยาวไปจนถึงสุดที่เป็นระเบียง
อืม อืม
ห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันกว้างแค่ประมาณสองเมตรสามสิบ สองเมตรสี่สิบเอง
ครับผม
แต่มันจะไม่ดู อึดอัดคับแคบมากนัก เพราะปริมาตรของห้องมันมันมันมากหน่อย เนื่องมาจากว่าพื้นถึงฝ้ามัน สองจุดหก เมตร
อ๋อ
ที่เขาทำแบบนี้ได้เป็นเพราะว่าเขาไม่มีฝ้าบูม
อ๋อเพราะเขาไม่ได้ตีฝ้าแบบนี้นะฮะ
ใช่เขาไม่มีฝ้าเสร็จปุ๊บเขาจะต้องแอบท่อไว้ด้านข้าง
ไว้ตรงนี้
ใช่แอบท่อไว้ด้านข้างเราก็จะเห็นเป็นเว้าเป็นผนังฝ้าเว้าลงมาเพื่อปิดแนวท่อ
ครับผม
ข้อดีก็มีข้อเสียก็มี
ครับ
ข้อเสียพูดข้อเสียก่อน
อืม
ข้อเสียก็คือเวลาติดไฟมันจะไม่ได้ดาวไลท์แบบฝังลงไป
มันก็จะเป็นกล่องกล่องแบบนี้นะ
ในฝ้า มันจะเป็นกล่องๆยื่นออกมาแบบนี้ ซึ่งบางคนก็จะรับไม่ได้
ครับ
จะรู้สึกว่ามันประหลาดประหลาดไม่สวยเพราะไม่คุ้นชิน
ครับ
แต่ข้อดีของมันที่มีมากที่พี่คิดว่ายอมรับได้มีอยู่สองข้อหลักๆเลยนะ
ครับผม
ข้อแรกก็คือปริมาตรของห้องมันได้ปริมาตรที่อยู่สบายขึ้นไม่อึดอัด
ครับ
ข้อสองก็คือมันมีพื้นที่บูม พื้นที่สำหรับที่เราจะบิว บิวอ่าตู้แขวนผนังได้
ตู้
เพราะถ้ามัน สองจุดสี่ เมตรแบบมาตรฐานทั่วไปเนี่ย เวลาเราทำตู้แขวนผนังเก็บของเนี่ยมันจะอยู่เตี้ยไปนิดนึง
เออจริงด้วยนะครับ
เวลาเปิดปิดอะไรเดินไปเดินมามันจะดูชิดหัวดูอึดอัดอะ
ครับผม
แต่พอแบบนี้เราดันขึ้นไปแล้วมันจะดูไม่อึดอัดมาก
มันก็จะพ้นระดับสายตาไปแล้ว
ใช่ แล้วอย่างเนี้ยบูมดูนี่นะ อันนี้เขาไม่ได้ให้นะ
ครับ
อันนี้เป็นวัสดุตกแต่งเพิ่มเติม
ครับผม
มันผนังด้านนี้ก็จะเป็นผนังเปล่าๆโล่งๆใช่ไหม
ครับ
เราสามารถบิวตู้ขึ้นมาเก็บของได้ถึงผนังเลย มันก็จะมีพื้นที่เก็บของได้เยอะขึ้นถูกปะ
เออ ครับ
ใช่ แล้วก็นี่ก็เป็นข้อดีกับข้อเสียของการที่ทำพื้นถึงฝ้าแบบ
อืม
ไม่มีฝ้าแบบนี้
ก็คือพื้นที่เก็บของในแนวดิ่งนั่นเอง
ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของห้องนี้กันดีไหม
ครับ
ห้องนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บ นอกจากส่วนของ living area แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของครัวบูม
ครับผม
ซึ่งครัวเนี่ยเขาให้เป็นครัวปิด
อ่ามีประตูเลื่อนปิดงี้
มีประตูบานเลื่อนเปิดปิดแบบนี้อยู่ด้านหน้าของห้อง ห้องเนี่ยเป็นพื้นลามิเนตหนาแปดมิล
ครับ ครับ
ส่วนครัวเนี่ยเขาให้เป็นกระเบื้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำครัวเลอะเทอะอะไรจะได้ไม่ต้องกลัวว่าลามิเนตมันจะบวมเวลาเราเช็ดล้างความสะอาด
อ่าจริงด้วยครับ
เป็นกระเบื้องมันก็ทำความสะอาดง่าย
ครับผม
ส่วนของครัวเนี่ยเขาให้มาเป็น pantry ของ Modern Form
ครับ
ไม่ใช่ของ no name เป็นของแบรนด์เนมพอสมควร
ครับ
แล้วก็แถมชุดอันนี้มาให้เลยก็คือเครื่องดูดควันเตาไฟฟ้าสามารถทำครัวได้ แต่ตรงนี้ไม่ได้ติดกระเบื้องมาให้
อืม
เวลาเราทำครัวมีอะไรไปเลอะเทอะมันทำความสะอาดยากงั้นพี่แนะนำให้ติดกระเบื้องหรือติดเป็นกระจกก็ได้
อ๋อ มันจะได้ทำความสะอาดง่ายๆหน่อยนะ
ใช่ ครัวเนี้ยดูเหมือนจะเป็นครัวปิดใช่ไหมเพราะมีประตูปิดมิดชิดแต่มันไม่มีหน้าต่างระบายอากาศ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ จริงด้วย
มันต้องพึ่งตัวเครื่องดูดควันอย่างเดียว
อื
งั้นพี่ก็เลยจะบอกว่าจะทอดจะอะไรพวกนี้ก็ต้องทำไม่ต้องบ่อยมากนะ
ม
เพราะว่าไอน้ำมันมันจะระอุอยู่ในนี้
มันก็จะอบๆอยู่ในครัวนะ
ใช่เวลาเปิดมา <laughs> เข้าไปที่ห้องเราอ่ะใช่ไหม
เออ ครับ
ข้อดีของครัวนี้มีข้อหนึ่งซึ่งหลายคนคงจะชอบคือพื้นที่วางตู้เย็นมันใหญ่มาก
เออ จริงด้วย
เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยที่ชอบเก็บของในตู้เย็นเนี่ยก็จะได้ใส่ตู้เย็นขนาดใหญ่ได้ไง
ครับผม
ส่วนหน้าครัวเนี่ยก็จะเป็นส่วนของรับประทานอาหาร
ครับ
ซึ่งเขาวางโต๊ะขนาดสองที่นั่งไว้ให้ดู บูมลองดูสิ
อืม
มันวางจานได้แค่ประมาณแค่นี้เอง
เออ เนอะ วางกับข้าวได้ไม่กี่อย่าง
ใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใส่โต๊ะที่มันใหญ่กว่านี้ได้สองเท่าด้วยซ้ำ
อืมเนอะ
ใช่ไหม ก็จะสามารถวางของวางจงวางจานได้เยอะขึ้น
เพราะพื้นที่มันก็เหลือนะครับเนี่ย
ใช่ เวลาเราจะกินข้าวเราดึงโต๊ะออกมาหน่อยก็ได้ แล้วก็นั่งกันสี่คนก็ยังได้
ครับ
เสร็จแล้วพอทานข้าวเสร็จก็ดันโต๊ะกลับเข้าไปชิดผนังซะ
ครับผม
แค่นี้เราก็สามารถใช้พื้นที่ห้องนี้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดในส่วนของรับประทานอาหารละ
ครับ
ตรงติดกับส่วนรับประทานอาหารเป็นโซฟาดูทีวีตรงนี้เขาให้โซฟามาเนี่ยขนาดสามที่นั่ง
อืม เออ
ถ้าห้องนี้อยู่สองคนโซฟาสามที่นั่งมันก็ดูยาวไปปะ
เออ เขาให้มาทำไมพี่
แต่ที่ จริงๆแล้วมันเป็นฟังก์ชันแบบนี้เว้ยบูม ถ้าเกิดว่าโซฟาสองที่นั่งอ่ะเราจะต้องนอนดูทีวีแบบนี้แต่ถ้าเป็นโซฟาสามที่นั่งอ่ะเรานอนได้เต็มที่เลย
เออ มันก็คือ <laughs> ยึดไปคนเดียวเลยนั่นเอง
เผลอๆได้นอนที่โซฟาเลย
เออ ดีนะ
วันไหนแบบวันเสาร์แบบดูบงดูบอลเผลอๆจะหลับที่ตรงนี้เอา
ก็คือโซฟาสามที่นั่งเนี่ยมีไว้นอนคนเดียวนะ
ใช่ครับ จะนอนสองคนก็ได้นะไม่ว่าอะไร
อืม ครับ
ตรงนี้เนี่ยระยะดูทีวีมันคือประมาณสองเมตรนะ เพราะว่าผนังเนี่ยเราไม่ได้นั่งชิดผนังใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะพี่ recommend อย่างมากก็คือให้เอาทีวีไปแขวนผนังซะ
ครับผม เพราะไม่งั้นวางอย่างนี้มันก็เตี้ยๆเนอะ
ใช่ มันจะเตี้ยด้วย มันต้องก้มดูเมื่อยคออีกใช่ไหม
ครับ
เนี่ยแขวนผนังขึ้นมาตรงนี้มันจะได้ปิดบังแนวปลั๊กด้วย
ครับผม
อันนี้เขาให้มานะ เป็นชั้นวางของ ซึ่งพี่
อืม
recommend ว่าเอาออก แล้วใส่เป็นตู้บานใหญ่ที่สามารถเปิดปิดมีฝงมีฝาได้
อ๋อ จะได้ป้องกันฝุ่นไปด้วยนะพี่
ใช่ แล้วก็ดูเรียบร้อยกว่าด้วย เก็บของเพิ่มขึ้นได้อีกเยอะแยะเลย
ครับผม
ตรงนี้เขาวางโต๊ะทำงานไว้ให้ดูแต่ความจริงไม่ได้ให้นะเป็นส่วนที่จัดมาให้ดูเฉยๆ
ครับ
โต๊ะทำงานวางตรงนี้เนี่ยมันจะได้แสงธรรมชาติเพราะมันอยู่ติดกับระเบียง
อืม
เวลาเราเอาหนังสือมาอ่านกลางอ่านปุ๊บแสงมันก็จะส่องมาที่หนังสือพอดี
อ่า ไม่ต้องเปิดไฟนะ
ใช่มันจะสบายตากว่านั่งทำงงทำงานได้โอเคเวลาไม่เมื่อยก็นั่งดูวิวไปใช่ไหม
ครับผม ครับ
ตัวระเบียงเนี่ยที่เขามีให้เนี่ยพื้นที่ของระเบียงเนี่ยก็พอจะเก็บตากพงตากผ้าอะไรได้บ้าง
ครับ
แล้วก็ตัวประตูของระเบียงเนี่ยวางอยู่บนพื้นธรณีก่อแบบนี้
ครับ
ซึ่งก็สูงเหมือนกันนะเวลาจะเดินเข้าเดินออกก็ต้องระวังสะดุดแต่ข้อดีของมันก็คือมันกันน้ำได้ดีเพราะว่าพื้นตรงนี้มันเป็นพื้นลามิเนต
อืม ครับ
ต้องกันน้ำให้ดีมากๆเป็นประเด็นหลักเลยตัวระเบียงด้านนอกเนี่ยตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้
อืม
คอมเพรสเซอร์แอร์เป่าออกมาแบบนี้ซึ่งเป็นข้อเป็นข้อเสียเพราะทำให้เราใช้พื้นที่ระเบียงได้ไม่ดี
ครับเป่าหน้าพี่โอเลย อืม ครับ
งั้นพี่ recommend ว่าควรจะเอาช่างอ่ะมาติด grille ให้มันดันความร้อนออกไปลมร้อนไปด้านนู้น
อืม มันจะได้ใช้ระเบียงได้เต็มที่หน่อยเนอะ
ใช่แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือราวกั้นตกเนี่ยมันเตี้ยไปหน่อยแล้วมันมีพื้นที่ให้เหยียบแบบนี้
อืม ครับ
ต้องระวังห้องไหนที่มีเด็กกลัวเด็กเขาจะปีนลงไปนะอันตราย
ต้องล็อกประตูดีๆหน่อย
ใช่ต้องล็อกประตูแล้วก็บอกลูกบอกอะไรดีหรือจะทำอะไรที่มันกันดีๆกว่านี้ก็ได้
ครับ
ส่วนของห้องนอนอยู่ด้านนี้บูมตัวห้องนอนเนี่ยเขาให้มาเป็นเตียงห้าฟุตนะแล้วก็มีที่เก็บของอยู่ใต้เตียงแบบนี้
อืม อ่ะ มีลิ้นชักด้วย
ใช่นี่เป็นส่วนที่เขาให้มาแต่บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยนอนเตียงห้าฟุตไม่ได้
ไม่พอ
เออชอบนอนดิ้นอะผ้าเยอะอะ
เออ ครับ
จะวางเตียงหกฟุตวางได้ไหมวางได้
ครับ
แต่เตียงหกฟุตเนี้ยต้องดันเข้าไปชิดผนังด้านนู้นหน่อย
อืม
มันก็จะเลยเลยประมาณนี้เปิดเปิดประตูได้พอดีเป๊ะเลย
ครับผม
แล้วควรจะเป็นเตียงที่เตี้ยเพราะว่าถ้ามันสูงมากเนี่ยมันจะอยู่เกือบจะติดหน้าต่างแล้ว
อืม มันก็จะ
อ่า
แหลมแหลมขึ้นมานะ
ใช่มันจะไม่ดีเออหน้าต่างของที่นี่เนี่ยหน้าต่างมันไม่ได้รับวิวแค่ตรงนี้นะบูม
ครับ
มันจะมีหน้าต่างเข้ามุมด้านนี้
อ่า เบวินโดนั่นเอง
ใช่ซึ่งเวลาเรานอนเนี่ยเราสามารถดูวิวด้านนี้ได้ด้วย
ครับผม
ก็ก็โอเคนะมันจะได้ไม่ดูอึดอัดมาก
ครับ
ห้องนอนห้องนี้มีของอยู่ตรงนี้ที่พิเศษหน่อยก็คือเป็นส่วนของ walk-in closet
อ๋อคุณผู้หญิงน่าจะชอบนะเนี่ย
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นแค่เออใช่ซึ่งมันไม่ใช่เป็นแค่ตู้เสื้อผ้าวางอยู่ไง
ครับ
walk-in closet เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเก็บของเก็บอะไรได้มากขึ้นมันเหมือนเป็นห้องเก็บของอันเล็กๆอันหนึ่งที่อยู่ในห้องนี้
ครับผม
เนื่องจากว่าห้องนี้พื้นถึงฝ้ามัน สองจุดหก เมตรพอวางตู้เสื้อผ้าเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วเนี่ยมันยังสามารถเก็บของชิ้นใหญ่ไว้ด้านบนได้ด้วย
ครับ เออ จริงด้วยนะฮะ
เนี่ยนี่ก็คือข้อดีของการทำห้องแบบนี้มันเหมือนมีห้องเก็บของเพิ่มอีกห้องหนึ่ง
อืม มันก็ไม่ได้เก็บได้เฉพาะเสื้อผ้าเนอะพี่โอ
ใช่เก็บของชิ้นใหญ่ๆที่เราซื้อซื้อมากระเป๋าเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ก็สามารถวางได้ไง
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยอยู่ด้านนี้ ซึ่งเข้าออกได้สองทางนะบูม เข้าจากห้องนอนก็ได้
อ่า
เข้าจาก living area ก็ได้
ครับ
ตัวฟังก์ชันของห้องน้ำก็มาตรฐานมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์แล้วก็ส่วนของ shower
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะเขาให้มาเฉพาะตัวอ่างล้างหน้าตัวนี้
อืม ครับ
ตรงนี้เราสามารถซื้อเป็นตู้ธรรมดาวางข้างล่างจำเป็นต้องมี เพราะว่าเราต้องเก็บอุปกรณ์อาบน้ำพวก supply ต่างๆ กระดาษทิชชู่นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้
เออ สบงสบู่อะไร
ใช่ไม่งั้นจะไปเก็บที่ไหนอะใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ส่วนอาบน้ำเนี่ยที่เป็น shower เนี่ยอยู่ด้านนี้
อืม
พื้นที่อาบมันเล็กนะ เล็กกว่ามาตรฐานนิดนึง
อืม อืม
มันแคบอะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติพี่จะ recommend ให้ติดเป็นฉากกั้นแบบแบบเป็นกระจกนิรภัยแบบแข็งแบบอะไรพวกนี้
แข็ง
แต่ว่าถ้าติดแล้วมันจะดูอึดอัดคับแคบ
ครับ
คราวนี้ก็คงต้องพึ่งในนี่แหละ ก็เป็นม่านอาบน้ำอ่ะซึ่งพี่ไม่ค่อยชอบนะ
ม่านนะ
แต่ก็คงจำเป็นต้องใช้
ครับ
ส่วนของห้องอาบน้ำเนี่ยเขาเจาะเป็นช่องสำหรับวางอุปกรณ์อาบน้ำมาให้ก็
ครับผม
หยิบจับง่าย มีพื้นที่วางของพอสมควร
ครับ
เดี๋ยวเราออกไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าบูมไป
อ่ะ ไปดีกว่าครับ
เป็นไงบูมไปดูทำเลมา
เออพี่โอตรงนี้นี่จากปากซอยเข้ามาก็ประมาณสามร้อยเมตรเองนะแล้วแบบว่าตรงในซอยแถวๆเนี้ยทั้งๆที่เป็นแจ้งวัฒนะนะพี่โอแต่ว่ามีคอนโดมาขึ้นเต็มไปหมดเลย
อืมใช่ อืม ใช่บูม สมัยก่อนแถวนี้นะ มันมีแต่พวกบ้านเดี่ยวกับทาวน์โฮมทั้งนั้นแหละ
อ่าครับผม
แต่พอมีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะมาตั้งเนี่ย ตรงนี้มันจะกลายเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น center ของแจ้งวัฒนะเลยก็ได้
อืม
แล้วก็ การเดินทางเนี่ยมันจะมีพวกวินรถตู้มีอะไรเป็นจุดเชื่อมต่อของการเดินทางของคนย่านแจ้งวัฒนะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้มันก็เลยสร้าง demand ของการพักอาศัยขนาดนี้มาขึ้นในบริเวณแถวๆนี้
อืม ครับ
ซึ่งถ้าจะไปสร้างบ้านเดี่ยวหรือทาวน์โฮมก็คงจะราคาสูงพอสมควร
อืม คอนโดก็เลยเข้ามาแทน
คอนโดมิเนียมใช่ก็เลยมาตอบโจทย์ตรงนี้แทน
อืมอ่ะพี่โอแล้วสำหรับโครงการ deZone แจ้งวัฒนะนี้นะครับ มันเหมาะกับใครครับ
ก็เหมาะกับคนที่มองหาบ้านย่านแจ้งวัฒนะทำงานหรือพักอาศัยอยู่ในย่านนี้นะบูม
ครับผม
โครงการนี้เหมาะกับคนที่ต้องการบ้านที่อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ครับ
และเดินทางสะดวก
อืม
แล้วก็ต้องการห้องที่มันขนาดแบบอยู่ได้จริงอะนะ
ครับ
ในงบประมาณที่หยิบจับได้ไม่ยากจนเกินไปนัก
อืม ครับผมท่านผู้ชมครับ และสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการ deZone แจ้งวัฒนะนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับผม
และถ้าเกิดว่าท่านอยากจะติชมรายการพูดคุยกับมิสเตอร์โอและบูมนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ หรือเข้าไปที่ youtube dot com slash think of living ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผม และหากคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับตัวคุณอยู่นะครับ ก็อย่าพลาดชมรายการคิดเรื่องอยู่ รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะไหม
อ่าแน่นอนเลยพี่ไป
บูมเลี้ยงข้าวพี่นะ
ไป